สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อยก็เป็นวันหยุดของทางบริษัทพี่อ้อยได้ว่าได้เดินทาง มาที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มาที่วัดเขาสนามชัยค่ะเพื่อนๆ ตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูง เด่นเป็นสง่า ได้เข้าขึ้นมากราบเจดีย์พระบรมธาตุนะคะ วัดเขาสนามชัยพี่อ้อยก็ได้มากราบขอพรนี่ก็เพื่อนฝรั่งเพื่อนเอ่อเขาได้แฟนฝรั่งเขาพาเพื่อนเข้ามากราบค่ะ ก็เขาจะเดินพาแฟนเขาเดินวนพระบรม วิวสวยมากแต่กล้องเรามันถ่ายไม่สวยเพราะว่า มัน มันซูมเข้ามาได้ไหมเนี่ยโอ้มันดึงได้ ทองอุไรของเรา แมวถ่ายพิเศษก่อน มากเลย โอ้ วิวสวยมากเลยค่ะ ลมแรงด้วยพิเศษ เที่ยวนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปไม่รู้จะพอเลยถ่ายอยู่นั่นแหละ ลมแรงมากเลยบนยอดเขานี่ เพื่อนๆโอ้ พามาชมวิวบนยอดเขาเขาอะไรก็ไม่รู้นี่โอ้ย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  ลมแรงมากเลยอ้าวนักท่องเที่ยวกำลัง วิว เสร็จ เขาหน้าขาวมากเลยกล้องอันนี้ เสร็จ เออ พาเพื่อนๆมาชมวิวอันนี้เขาอะไรนะฮะ เขาอะไร ฟัว ทองอุไร เนี่ยนักท่องเที่ยวไม่กลัวตกลงไปนั่นเลยนะคะ ก็ชอบไปยืนถ่ายตรงวิวนะนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ชอบชอบดึงวิว วิวสวยนะ วิวสวยมากเลย เพื่อน นู่นวิวทะเล ภาพมุมสูงสวยมากเลยนะภูเขา มีภูเขามีทะเล อันนี้พี่พี่อ้อยอยู่บนยอดเขา อะไรนะวัดเขาสนามชัย มากราบ พระธาตุ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่นักท่องเที่ยวเขากำลังถ่ายเซลฟี่ วิวอยู่ ลมเย็น สุดยอดดูดอกไม้มันร่วงใส่โขดหินสวยมากเลย นี่สูงสูงมากวิวสวย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อยจะซูมให้ดูนะ ได้เท่าไหร่ล่ะ กล้องเนี่ยซูมได้เท่าไหร่ โอ้ยกล่องราคาถือกระทายงามอยู่ตัวนี่แหม่ห่วยบ่คือราคาหมื่นกว่ากระทายงามคือกันเด้อ คุณนะโอ้ยเยอะจ้าจ้า <laughs> งามแท้แหม่โอ้ยดอกไม้ก็โขดหินนะงามงามงาม
อ๋อ
นี่วิวโอนมองเห็นวิวทะเล สวยมากเลย วันนี้พี่อ้อยได้มาชมวิวที่ บนยอดเขาอะไรนะเขา
วัดเขาสนามชัย
วัดเขาสนามชัยเหรอ สูงมากเลย แล้วพี่อ้อยก็เดินมาตั้งแต่ตีนเขานะ เหนื่อยลิ้นห้อยเลยกว่าจะได้ภาพมุมสูงอย่างนี้นะ เหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่วิวสวยมากลมเย็น แต่ก็คุ้มค่าเหนื่อยนะ มัน มันมีที่นั่งให้ชมจุดชมวิวนี่สวยมากเลย
เกาะหนูเกาะแมว
เอาจะไปปล่อยเกาะ
เกาะเมียกิน
เกาะเมียกิน
น่ะ
ดีกว่า เกาะเมียกินดีกว่าไหม ดีกว่าเกาะหนูเกาะแมว
โอ้
พุ่นน่ะวิววิววิวโอ้บ้านอยู่กลางแม่น้ำกลางสระน้ำสวยมากเลย
สุดยอด
ดูกล้อง
เออ
โอ้ยวิวสวยมาก อยากบ้านอยู่แถวนี้จังเลย เราจะได้กลับค่ำๆเนาะ เนี่ยวิวสวยมากเลยเพื่อนๆ
อืม
มองเห็นวิวทะเลน่ะ มันสวยมากเลย นี่ มองเห็นวิวทะเลสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้พี่ยืน พี่อ้อยยืนอยู่ที่ยอดเขาสนามชัยนะคะ ก็จะเก็บภาพมุมสูงที่มองเห็นวิวทะเล แต่ว่าก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ เพราะว่ากล้องพี่อ้อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ได้ภาพมา ก็พอดูได้อยู่นะคะ นี่ก็สวยอยู่ นี่ มาไกลนะคะ พี่มาจากกรุงเทพเด้อ มาเก็บภาพ เมืองหัวหิน อันนั้นเขาเรียกเกาะอะไรอ่ะ เพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้กำลังใจพี่อ้อยนะคะ ที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่อ้อยจะตามไปหาเพื่อน ถึงบ้านทุกคนนะคะ ช้าหน่อย แต่พี่อ้อยจะไปทุกบ้านนะคะ พี่อ้อยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะ ค่อยพบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆที่มารับชม